ถ้าทุนน้อยแล้วอยากได้ไก่เก่งๆนะฮะ สวัสดีวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้อยู่ที่อ่าวนางกระบี่นะฮะ นะ พอนั่ง รับลมชมวิวไปคิดถึง FC นะทำคลิปสักหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่เกาะเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะเกาะ แบ่งเกาะแยก ทะเลแหวก นะครับ ทุนน้อยนะครับ แต่ว่าอยากได้ไก่เก่ง มาเพาะมาพัฒนา มีลูกไก่สักคู่ไหม นะครับ เสี่ยมีลูกไก่สักคู่ไหมคู่ละประมาณ 2,500 3,000 ไม่เกิน 5,000 เนี่ย ผมจะมาทำสาย หรือเสี่ยมีวิธีแนะนำยังไงไหมนะครับ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เอา สำหรับผมนะ ทุกคนเคยแพ้มา ทุกคนก็เคยชนะด้วย ถ้าอยู่ในวงการไก่จะรู้ แพ้ได้ชนะได้นะครับผม ถ้าใครเก่งก็ชนะมากกว่าแพ้นะฮะ แต่อย่างนี้ผมอยากแนะนำว่า เอาไก่แพ้ นะครับ ไก่ที่มันแพ้นะครับ ไก่ที่มันแพ้เงิน ไก่ที่มันแพ้เงินแสน เงินแสนมาเงินล้านมานะครับ ไก่ที่มันแพ้มานะครับ แพ้แพงๆมาเงินแสนเงินล้านก็ได้นะครับ คือแพ้ยังไงก็ได้ ถ้าแพ้เงินล้านมาแล้วมันแพ้แบบร้อง ก็ได้นะ ถ้าพี่เขาขายให้ผมว่าถ้าแพ้เงินล้าน นะส่วนมากก็ ถ้าแพ้เงินล้านนะส่วนมากก็จะราคาอยู่ประมาณ 4-5 หมื่น แต่ถ้าแพ้แบบเงินแสนก็ได้มั้งผมว่า นะเงินแสนหรือว่าเงินหมื่นก็ได้ 30,000 50,000เนี่ยแพ้ 30,000 50,000เนี่ยราคามันก็น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 5,000 ก็ได้นะ ซื้ออย่างนั้นมาพัฒนาครับ นะครับผม คือยังไงก็ได้คือแบบเราอาจจะ รวบรวมเงิน เอาตัวที่มันแพ้ เอาตัวที่มันแพ้เงินแสนก็ได้ ตีข้างละ 200,000 ข้างละ 300,000 พอแพ้เงินแสนมาแล้วเขาขังทิ้งไว้นั่นแหละเขาไม่ทำอะไรมันหรอก บางทีอ่ะเจ้าของเขา นะครับผมบางคนก็ห่วงนะบางคนก็เขาก็แบ่งก็ขายก็ไปถามแบ่งถามขอเขาเอาพี่เขาเอาบางคนเขาให้ฟรีๆก็มี นะครับ นะ บางคนก็ตัวละ 5,000 ตัวละหมื่นเต็มที่ก็10,000นะครับ10,000ซื้อมาเลย เอเชียซื้อไก่แพ้10,000นี่นะ จริงๆนะฮะคุ้มกว่าซื้อไก่หนุ่มตัวหนึ่ง10,000ซื้อไก่แพ้10,000เพราะว่า ก่อนที่มันจะแพ้เนี่ยมันก็ชนะเงินพันมาเที่ยวสองเที่ยวชนะเงินหมื่นมาเที่ยวสองเที่ยวตีเงินแสนอาจจะชนะเงินแสนมาสักไฟก็ได้ ไฟมันเยอะมันเก่งแหละมันถึงชนะได้นะครับ แล้วมันก็มาแพ้ตัวนี้ที่มันเก่งกว่า นะครับ ไปซื้ออย่างนั้นมานะครับ ซื้ออย่างนั้นมาแล้วก็เอาไปเพาะ หาตัวเมีย แบบหาตัวเมียจากซุ้มฟาร์มซื้อที่เราชอบอะนะครับผมซุ้มฟาร์มที่เราชอบนะหามา แล้วมาเพาะกับตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียสัก2ตัวก็ได้ตัวผู้ตัวหนึ่ง ลองดูนะครับ กับเราซื้อไก่หนุ่มตัวหนึ่ง10,000เอามาเพาะกับตัวเมีย2ตัวเนี่ย ก็ลองทำแยกกันดูถ้าใครมีงบเยอะ10,000เอาไปลงทุนไก่แพ้มา แพ้ 200,000 300,000 มา กับ10,000เอาไปลงทุนไก่หนุ่มสวยๆสายเลือดดีๆอะไรว่าคู่เกิดตัวนั้นตัวนี้ก็ว่าไป แล้วเอามาผสมกับตัวเมีย2ตัว ผสมกับตัวเมีย2ตัวที่นำเข้ามาจากค่ายที่เราชอบอ่ะ ก็ลองดูครับ ว่าลูกมันออกมาแล้วเนี่ยใครจะเก่งกว่ากัน นะฮะหรือใครจะดีกว่ากัน มีโอกาสเก่งมีโอกาสดีกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองดูได้นะครับ ลองดูได้นะครับ นะ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้เนาะนะครับ นะถ้าอยากได้ไก่ผม ก็ตัวแพ้ผมก็ มันก็มี FC แบ่งไปแล้วแหละเพราะว่าผมพูดแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง FC ก็มาเข้ามาที่ฟาร์มก็มาถามหานะครับ และช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะแพ้บ่อยด้วยสินะฮะไม่พูดเหมือนโม้แล้วนะฮะไม่ค่อยแพ้จริงๆช่วงนี้ครับ นะ ไม่ใช่ว่าชนะบ่อยนะไม่ค่อยแพ้ก็นี่คือไม่ค่อยเอาไก่ไปตี นะครับ นะครับคนที่ไม่แพ้คือคนที่ไม่เอาไก่ไปตีนะฮะ นี่เอาฮาใช่ไหมเนี่ยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับใครจะเข้ากลุ่มอยู่หน้า TikTok นะครับมีกลุ่มให้ติดตามความเคลื่อนไหวของฟาร์มนะครับแล้วถ้า YouTube ก็ นะครับก็ YouTube ก็อยู่ใน กดคำอธิบายรายละเอียดเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ยปึ๊กมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนี่แหละ YouTube นะครับสวัสดีครับ